รสชาติ original คือรสอะไร
<laughs>
มันรสชาติยังไงเป็นแบบไหนเหรออ่ะอธิบายสิรสชาติ
อืม
original
อันในมุมมองของยูก่อนละกันในมุมมองที่เราโตมาในยุค 90 เนอะ เราจะรู้จัก หวานน้อยอือฮึ
ที่เราตั้งชื่อว่า original เพราะว่าเราไม่ได้ แต่งกลิ่นหรือว่าแต่งสีอะไรเลย
อืม
คือมันจะเป็นรสชาติของ
อืม
plant based ก็คือถั่ว เราใช้ถั่วเหลืองถั่วลันเตาใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะนั่นแหละ มันก็เลยรสชาติออกคล้ายๆแบบน้ำเต้าหู้
อืม
หวานน้อย
อืมแต่บาง
หรือพวกนมถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
แต่มีลูกค้าบางคนของเราอ่ะก็ detect ดีมาก
อืม
เขาสามารถรับรู้ได้ถึงความเค็มนิดนึงของเกลือแร่ที่เราใส่ลงไปได้ด้วย
อืม
อืม
บางคนรู้สึกรสเปรี้ยวด้วยนะ
ใช่จากไหน
สมุนไพร
อืม
<laughs> แต่
เก่งมากอ่ะ
เก่งมากแต่มันแบบเล็กน้อยมากจนมันแบบแทบไม่รู้สึกค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะจริงๆนะยูกินครั้งแรกยูก็ไม่รู้สึกเหมือนกัน
อืม